สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดขี่สำเภาค่ะ สำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เป็นเหรียญกลมไม่มีห่วงค่ะ เป็นเหรียญกลมไร้ห่วงนั่นเองค่ะ ด้านหน้าเหรียญจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ขี่บนสำเภานะคะ เป็นเรือสำเภา ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันนะคะ แล้วก็บอกว่าหลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะคะ แล้วก็มียันนะ แล้วมีตัวอักษรย่อนะคะ ทวน เหรียญนี้ยังสภาพสวยนะคะ เหรียญขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบไปนิดนึงนะคะ นิดนึง ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ